เริ่มแล้ว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ซึ่งในทริปนี้เนี่ยเราก็โชคดีที่ว่าเราได้เห็น อุทยานประวัติศาสตร์ที่ได้เป็นมรดกโลกเนี่ยทั้งศรีสัชนาลัย สุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชรครบในทริปเดียวเลย
อันนี้มอส มอส
นะคะแต่ว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยเราจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะก็เลยต้องขออนุญาตตัดบางสถานที่ออกนะฮะเลือกมาเฉพาะที่เป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับ
ไฮไลท์
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่อยู่ใกล้แม่น้ำปิงปิงนะครับใกล้แม่น้ำปิงนะครับตัวเมืองเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งสองฟากแม่น้ำปิงแต่แต่มีชื่อคนละชื่อกันเป็นคนละเมืองกันนะครับถ้าฝั่งทิศตะวันตกคือฝั่งนู้นนะข้ามแม่น้ำปิงไปฝั่งนู้นฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นเมืองในสมัยสุโขทัยนะครับเรียกชื่อว่าเมืองนครชุมนะเมืองนครชุมมีวัดพระบรมธาตุนครชุมนะเป็นเอกลักษณ์ตรงนั้นจะเป็นเมืองสมัยสุโขทัย นะครับนะถ้าเกิดใครมีเวลาก็คราวหน้ามาเนี่ยก็ลองข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นเป็นเมืองนครชุมนะครับส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้คือทิศตะวันออกของแม่น้ำปิงเนี่ยนะครับจะมีเมืองโบราณนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยเรานั่งรถผ่านเนาะเราเห็นกำแพงเมืองนะฮะอันนั้นก็คือเมืองโบราณที่ชื่อว่าเมืองกำแพงเพชรเป็นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรในปัจจุบัน นะครับนะ และตรงนี้ล่ะคืออะไรนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่บริเวณสวนป่าอยู่นอกกำแพงเมืองกำแพงเพชร นะครับอยู่นอกกำแพงเพชรมาหน่อยนึงเป็นสวนป่าที่ สมัยก่อนเนี่ยเขามาสร้างวัดเอาไว้
อืม
นะมาสร้างวัดเอาไว้เราอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ ทั้งที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะเป็นเขตนอกเมืองแล้วทำไมมันมีวัดวาอารามใหญ่โตมากมายเหลือเกินนะครับหลายวัดเลยนะมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบวัดเลยในพื้นที่สวนป่านี้นะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าในอดีตนะครับเมืองกำแพงเพชรเนี่ย
โอ้ ขาต้อนรับพวกเรา
เคยรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา นะครับมีพระภิกษุทางพุทธศาสนาเนี่ย จำพรรษาอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรมากมายนะฮะส่วนใหญ่แล้วพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรเนี่ยเป็นพระสงฆ์นะพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ นะฮะแบบลังกาวงศ์คือเป็นคณะสงฆ์ที่ได้รับการศึกษานะสืบทอดแบบแผนประเพณีวัดปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยมาจากประเทศศรีลังกา นะมาจากศรีลังกาเลยนะครับแบบลังกาวงเนี่ยจะแพร่หลายอยู่ในหลายพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเช่นในอาณาจักรมอญในอาณาจักรสุโขทัยในอาณาจักรล้านนาอย่างนี้เป็นต้น Kamphaeng Phet เป็นพื้นที่หนึ่งในนั้นนะครับสำหรับคณะสงฆ์แบบลังกาวงเนี่ยจะมีข้อปฏิบัติที่สำคัญก็คือจะเป็นคณะสงฆ์ที่มักจะถือวิปัสสนาธุระก็คือเน้นการนั่งวิปัสสนานะครับคราวนี้เนี่ยพระสงฆ์สายวิปัสสนาธุระเนี่ยตามปกติแล้วมักจะไม่อยู่วัดในเมือง มักจะจำพรรษาที่วัดนอกเมืองนะดังนั้นเนี่ยที่เมือง Kamphaeng Phet เนี่ยอพอมีพื้นที่ที่เป็นสวนป่าอยู่นอกเมืองนะฮะประมาณนี้นะครับนะก็เลยมีการอุทิศ พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยให้เป็นเขตวัดนอกเมืองนะครับเราเรียกกันว่าเขตอรัญญิก คำว่าอรัญญิกนี่แหละก็คือหมายถึงสวนสวนป่าอยู่นอกกำแพงเมืองนะครับพระสงฆ์จำพรรษาได้นะทำไมพระสงฆ์ต้องมาอยู่วัดป่านอกเมืองล่ะก็เพราะว่าพระสงฆ์จะได้มี กิจเกี่ยวกับการวิปัสสนานะอย่าง ค่อนข้างจะสบายว่างั้นเถอะนะครับไม่ ถูกรบกวนด้วยกิจกรรมต่างๆเหมือนอย่างในเมืองนะครับนี่ ค่ะคราวนี้เนี่ยนะครับเขตอรัญญิกของเมือง Kamphaeng Phet นะครับก็คือตรงที่เรานั่งอยู่นี้นะครับเราจะสังเกตว่าเอ้ยพื้นดินเนี่ยมันมี สีน้ำตาลน้ำตาลเต็มไปหมดเลยนะต้องบอกว่า Kamphaeng Phet เนี่ยนะครับ พื้นที่เนินตรงเนี้ย ทางธรณีวิทยาแล้วเราพบว่ามันเป็นเนินที่มีชั้นดินศิลาแลงอยู่ ศิลาแลงที่ขุดเอามาเนี่ยทำเป็นโบราณสถานต่างๆนี่แหละสังเกตว่าในนี้เราจะเห็นเป็นศิลาแลงหมดเลย นะครับนะ ศิลาแลงเหล่านี้นะครับก็คือจริงๆแล้วมันเป็นดิน นะดินที่มีแร่โลหะอยู่มากนะครับนะมีแร่โลหะอยู่มากนะครับนะตามปกติเนี่ยขุดดินไปเนี่ย มันก็จะเจอเป็นดินเหนียวก่อนนะเราสามารถตัดเป็นก้อนๆเลยเพราะมันเป็นดินเหนียวใช่ไหมครับตัดมาเป็นก้อนตัดเป็นก้อนเป็นบล็อกอะไรแต่ไม่อะไรนะครับ
เสียงไล่มาเลย
พอเอาขึ้นมานะมาวางไว้เนี่ยมันจะแห้งแข็งและกลายเป็นเหมือนกับก้อนหินนะอย่างที่เราเห็นเนี่ยตะปุ่มตะป่ำพวกนี้แหละเออนะครับนะดังนั้นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาที่มันมีในพื้นที่นี้นะครับดังนั้นเนี่ยวัดที่สร้างในที่นี้มันก็เลยเป็นวัดที่สร้างด้วยศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่ นะครับนะ เอาละตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดวัดหนึ่งนะอุตส่าห์เดินมาตั้งไกลเลยนะฮะ เราผ่านวัดแรกมาคือวัดพระนอนนะครับนะแล้วก็เพื่อมาวัดนี้นะวัดนี้ชื่อว่าวัดพระสี่อิริยาบถ นะพระสี่อิริยาบถนะที่มาของชื่อก็มาจาก เนี่ยครับนะภายในวัดนี้นะครับจะมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นประธานของวัดนะครับจะมีลักษณะเป็น เหมือนแท่งสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็จะทำเป็นเว้า สี่ด้านนะฮะ สี่ทิศเลยนะสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็เว้าสี่ด้านเลยนะ ที่แต่ละเว้าเนี่ยจะมีการทำพระพุทธรูป ในอิริยาบถแตกต่างกันนะฮะสี่อิริยาบถ นะครับนะอ่ะมีท่าอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับจะมีพระพุทธรูปประทับยืนนะปางยืนนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับนะ
หยุดบ้าง
วนไปแล้วกันอ่ะไปทางด้านนู้นด้านนู้นทิศเหนือ
ทิศเหนือ
มีพระนอนนะนอนนะครับวนไปอีกนะครับด้านทิศตะวันออกมีพระปางลีลาลีลาคือเดินนะครับนะและด้านทิศใต้นะฮะด้านทิศใต้จะเป็นพระพุทธรูปนะฮะประทับนั่ง
นั่ง
อ่า อ่า นั่งนอนยืนเดิน ว่าง่ายๆนั่งนอนยืนเดินนี่คือสี่อิริยาบถ นะครับนะ ก็ มีคำถามที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าเอ๊ะที่ทำพระสี่อิริยาบถเนี่ยเพราะอะไร อ่าบางท่านก็ตีความว่าที่ทำเป็นพระพุทธรูปสี่อิริยาบถเนี่ยหมายถึงอิริยาบถที่เป็นตัวแทนเหตุการณ์ในพุทธประวัติ นะครับเพราะว่าพุทธประวัติคือประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายเหตุการณ์ใช่ไหมครับนะช่างโบราณเขาเลยเลือกเอาสี่เหตุการณ์สี่อิริยาบถเนี่ยมาเป็นตัวแทนนะครับเช่นพระนั่งก็หมายถึงตอนที่นั่งตรัสรู้นะครับนะ พระ นอนก็หมายถึงตอนปรินิพพานนะฮะพระลีลาก็หมายถึงตอนเสด็จลงจากดาวดึงส์นะฮะพระยืนพระยืนนี่ก็หมายถึงตอนที่ ห้ามญาติห้ามสมุทรอะไรแล้วแต่นะครับนะ แต่บางท่านก็สันนิษฐานว่าที่ทำเป็นพระศรีอิริยาบถเนี่ยเนื่องจากตรงนี้เป็นเขตวัดในเขตอรัญญิกใช่ไหมเป็นของพระสงฆ์ลังกาวงศ์เข้าใจว่าสี่อิริยาบถเนี่ยก็คือ เป็นอิริยาบถที่
ฝน
ปางอะไรนะปางนั่งเขาใช้คำว่าอะไรนะ
พระภิกษุสงฆ์สายลังกาวงศ์เนี่ยสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน
บางทีมันคงจะเป็น ปางนั่งมีสมาธิ ไม่ใช่ปางเอ็มตามสมัติตรัสรู้
ก็คือ นั่งนอนยืนเดิน
นั่งที่ตรัสรู้
นอกเหนือจากนี้ทำไม่ได้ พระสงฆ์จะตีลังกาไม่ได้
อืม ไม่ได้
พระสงฆ์จะวิ่งไม่ได้นะฮะอิริยาบถที่ทำได้มีแค่นั่งนอนยืนเดินเดี๋ยวเขาก็อธิบายอย่างนี้นะครับนะก็แล้วแต่จะตีความกันไปนะครับแต่มีข้อสังเกตหนึ่งนะครับคือการทำพระศรีอิริยาบถเนี่ยใน
ไม่ได้ นั่ง ครับ
สมัยสุโขทัยเนี่ยค่อนข้างนิยมมาก
ครับ
นะนิยมมากนะจะเราจะเจอ
อึดอึดมากเลยพี่อ่ะ
มณฑปพระศรีอิริยาบถเนี่ยที่เมืองสุโขทัยด้วยนะที่วัดเชตุพนอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เจอที่เมืองกำแพงเพชรด้วย
กินไม่ นั่งรถไง ปางยืนนี่คืออะไรนะคะ
นะครับนี่ โอเค
ปางห้ามญาติห้ามอะไรแล้วแต่อาจารย์บอก
ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นมณฑปหลายคนสงสัยว่าไม่เห็นจะมี
ปางยืนอะไรคะ เดาส่ง
ผนังเลย
เพราะว่า
มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะคือเราสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยมันมีหลังคา อ่าพระพุทธรูปอยู่ใต้หลังคาครับสังเกตมีเสา
ครับ
นะจะมีหลังคาคลุมทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นผนัง
อืม
อ่าเป็นผนังมณฑปนะก็เข้าใจว่าจะเป็นมณฑปขนาดใหญ่พอสมควร นะครับที่นี่นะฮะ มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ยตรงนี้วัดพระศรีอิริยาบถพูดไปแล้วใช่ไหมครับนะ
ครับ วัดทางรอบ
อีกจุดหนึ่งก็คือ วัดที่เราผ่านมา อ่านะฮะตรงนู้นนะฮะเดินรีบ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 ผ่านมาไม่ทันได้ดูอะไรเลย ตรงนั้นน่ะสำคัญนะครับ
อ้าว อ้าว
ตรงนั้นนะครับ
อ้าว
ชื่อว่าวัดพระนอนนะฮะ
เออ
สาเหตุที่ชื่อพระนอนเพราะว่ามันจะมีวิหารหลังหนึ่งเราจำได้นะครับ เราเดินผ่านมาจะมีวิหารหลังใหญ่เลย แล้วก็มีฝาผนังเป็นช่องแสงเนาะยาวๆยาวๆนะฮะวิหารหลังนั้นเนี่ยเราสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์เรียกว่าพระนอนนะแต่ว่าพระนอนเนี่ยปัจจุบันก็พังไปแล้ว
อืม
นะครับนะจุดเด่นของวิหารพระนอนคือ มีสิ่งที่เป็นที่สุดในโลกอยู่
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในโลกมีอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
พระพุทธรูป
โอ้พระนอนมีใหญ่กว่านี้เยอะหลายประเทศต้องมีใหญ่กว่านี้เยอะ
วิหารวิหารไม่ใช่ วิหารมีไปแล้ว
อ่ามีอะไร
สูงที่
ที่สุดในโลก
สูงที่สุดเลย
กำแพง
กำแพงใหญ่ที่สุด
อ่า ฝ่าพระบาทยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มีใบเหรอคะ
ตอบได้ให้รางวัล
ใช่ไหม
อ่า
ใช่หรือไม่
อ่าเฉลยแล้วกันนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็ก็เป็นที่ที่ไฮไลท์นะครับ แต่บางคนเดินผ่านไปก็คือในวิหารพระนอนนะครับเขาบอกว่ามีเสาศิลาแลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
คือคุณคุณนึกภาพอะศิลาแลงเนี่ยมันเป็นดินใช่ไหม
ครับ
คุณต้องตัดให้เป็นรูปร่างแล้วก็เอาขึ้นมานะฮะโดยทั่วไปก็ตัดเป็นบล็อกๆอย่างเนี้ยเป็นบล็อกๆเอามาก่อ
ว่า ครับ
แต่ที่วัดพระนอนเนี่ยช่าง แบบ ล้ำหน้ามาก ตัดเป็นก้อนใหญ่มาคือมาเลยครับ แล้วเอามายกตั้งเป็นเสา
อืม
เออนะฮะเป็นเสาศิลาแรงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะไม่รู้กี่คนโอบไปลองโอบดูก็ได้นะอยู่ในวิหารพระนอน
อื ม
นะครับ ตรงนั้นนี่
ไม่เห็น
นะฮะ
ไม่เห็นด้วย
เดินงง
พี่ก็ไม่เห็น
เออ ไม่ไม่เห็นหรอกเพราะตอนเรามาเนี่ยเราเดินรีบๆมาไงมาจุดนี้ก่อนนะฮะไม่ทันได้สังเกตอะไรแต่จริงๆเนี่ยตรงนั้นนะมีเสาศิลาแรงใหญ่
มัวแต่จ้อง มัวแต่จ้ำพวดจ้ำพวด
อืมครับ
ที่สุด นะฮะ ก็มีอีกหลายที่ที่สำคัญนะแต่ว่าเราก็คงไม่มีเวลาแหละเดี๋ยวขอพูดถึงวัดช้างรอบหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเออนะฮะเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากเวลาจำกัดเราคงไม่ได้ไปแล้วนะวัดช้างรอบเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับนะมีเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่เลยนะที่มาของชื่อวัดช้างรอบเพราะว่าเจดีย์ตรงนั้นเน่ยเป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อมรอบ นะฮะเป็นช้างที่โผล่มาครึ่งตัวนะทำที่ส่วนฐานฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับแล้วก็ทำช้างครึ่งตัวโผล่ขึ้นมานะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นนะขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เป็นเจดีย์อยู่ข้างบนนะครับลักษณะแผนผังก็คล้ายๆวัด
ฮัลโหล อ่าอาจจะโทษ
ช้างล้อมที่ศรีสัชนาลัยนะเพียงแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือที่กำแพงเพชรเนี่ยเป็นวัดช้างรอบไม่ใช่ช้างล้อมแล้วก็ลักษณะของช้างเนี่ย โผล่มาแค่ครึ่งตัว แสดงว่าแบกหรือรองรับเจดีย์ใช่ไหมครับ
ครับ
และเป็นช้างที่ทรงเครื่อง
อืม
ทรงเครื่องหมดทุกตัวเลยอ่านะครับนะ ตรงนั้นก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญ จะอยู่
ช้าง
นอกเมืองทางด้านทิศเหนือ
เสาเสาอันนั้นเสาอยู่พระนอน
นะครับเพียงแต่ว่าเจดีย์ช้างรอบเนี่ยที่อยู่นอกเมืองทางด้านทิศเหนือเนี่ยมันเอ่อเนื่องจาก
พระนอน เสาศิลาแลง
มันมีขนาดใหญ่มากนะครับ ปัจจุบันนี้มันก็ปรักหักพังไปแล้ว มันก็จะเหลือแค่ส่วนฐาน ไม่เห็นสมบูรณ์อย่างที่ศรีสัชนาลัย นะครับ โอเค อ่ะ มีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมมีคำถามไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวไปขับรถ
องค์นี้เป็นพระอัฏฐารสไหมครับ
รถบัสมามาจุดนี้แล้วค่ะ
อะไรครับ
องค์เนี้ยครับ
อัฐารถไหม
เป็นอัฏฐารส
ก็ก็เชื่อว่าเป็นพระอัฏฐารสครับ เป็นพระยืนนะฮะเพราะว่าพระอัฏฐารสเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นพระพุทธรูปปางไหน เพียงแต่ว่าขอแค่ว่าเป็นพระยืน และมีขนาดใหญ่เขาก็เรียกอัฏฐารสหมด
ขอบ ภาพรวมเรียกว่า
อ่า นะครับ สามารถเดินวนดูรอบได้นะฮะมีเนี่ยพระยืน พระนอนนะฮะพระเดินพระนั่งเนี่ยครับ
ปางอื่นนี่คือ พังไปเยอะมากเลยนะคะ มีมี
ใช่ใช่นั่นแหละ
เนี่ย
ส่วนมากคนเข้ามาถ่ายรูปถ่ายตรงเนี้ย
ใช่เพราะเหลือเหลือเยอะที่สุดแล้ว
เออใช่นะ
ที่เหลือไม่ค่อยเหลืออะไรแล้ว
อันพระนอนนี่แทบไม่เหลือเลย
หน้านี้เป็นหน้าเดิมนะครับ ในในรูปถ่ายเก่านี่ก็คือหน้าเนียนมาอย่างนี้เลย เออนะครับนะไม่ไม่เหมือนอย่างกรณีวัดศรีชุมนี่ว่าพระอาจนะเนี่ยหน้าหลุดหายไปแล้วก็ปั้นใหม่
อืม มาทำหน้ามา
แต่เนี่ยเป็นหน้าเดิมของท่าน
นี่ขนาดผ่านมาเจ็ดร้อยปีหน้ายังกะนิดเดียวเองเนาะ
ใช่ ยังมีกะตกกะนิดหน่อย
ตากแดด
อืม
ขาท่านใช่ไหม
สาธุ
บาปกรรมเออ
นี่สังเกตนะ
แกอยู่คนเดียวเลยนะอุ้ย
สังเกตไหมพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย
ฟ้ายิ่งผ่าน
เท้าเล็กนิดเดียวแต่บ่าใหญ่หน้าใหญ่เออนะฮะคือมันเป็นเทคนิคของช่างโบราณที่
ใช่
เวลาปั้นประติมากรรมเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นแบบ
นั่นเป็นไปน้ำ
คนยืนจริง ๆ แล้วแล้วปั้นนะครับนะ
อ้วนไหมอาจารย์นั่งกับบ๊วยเลยค่ะ
ช่างจะต้องคิดว่า
พากันสองคน
ตำแหน่งที่คนเห็นพระเนี่ยเป็นตำแหน่งที่แหงนหน้ามอง
พระองค์ใหญ่กว่า พระองค์ใหญ่กว่า
อ่า
อ๋อ
พอแหงนหน้ามองปุ๊บช่างจะต้องคิดเผื่อว่าถ้าแหงนมองเนี่ย ถ้าปั้นตามสัดส่วนจริงเนี่ย
เท่า
เวลาแหงนมองเนี่ยก็มันจะดูไม่สมส่วน
เล็ก ไม่สวย
ตัวก็จะเล็กตัว
อ่าดูหัวเล็กไป ดังนั้นเลยต้องปั้นข้างบนให้ใหญ่ ปั้นข้างล่างให้เล็ก เพราะเวลาไปยืนแหงนหน้ามองเนี่ยจะพอดี
อ๋อ
อืม
เหมือน